กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห้งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทเหรียญนี้นะครับท่าน ได้มาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับท่านแต่ก็สวยงามเหมือนกันอยู่นะครับยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับนี่ ผมจัดเจ๋วมากครับท่าน แต่ก็เห็นเงาวับอยู่นะครับท่านทั้งที่ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเหรียญแบบนี้เนี่ยหายากมากนะครับที่จะเจอแบบนี้ครับท่าน ดูครับสวยงามขนาดไหนครับบรมรูปพระองค์ท่านครับและตัวหนังสือก็ชัดเจนมากครับแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็จะได้ง่ายๆนะครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้จะเป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ สำหรับเหรียญ5 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับ ถ้าติดอยู่1 ใน 10อันดับแล้วก็ รับรองเลยว่าราคาดีแน่นอนนะครับท่านพุ่งปลุดขึ้นแน่นอนครับถ้าติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับสำหรับปีพ.ศ. 2000นี้ครับท่าน ไม่ใช่ว่า อยู่ๆก็จะหาเจอในนะครับแบบนี้ครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับ เก้าเหลี่ยมครับ นี่ครับเก้าเหลี่ยมนะครับดูดีนะครับนี่ใช่ไหมเก้าเหลี่ยมครับนับดูก็ได้ครับว่าใช่หรือไม่ครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่าน ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน แล้วมาดูบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดแจ๋วไหมสวยงามมากครับท่านดูสิครับ แบบนี้หายากมากนะครับแต่เจอแบบนี้ได้เนี่ย ปีนี้สมบูรณ์แบบมากถ้าทำการล้างแล้วมันจะสวยงามมากกว่านี้ครับเงาวับทีเดียวครับนั่นแหละคือราคาเต็มๆก็อยู่ตรงนั้นแหละครับท่าน ต้องทำการล้างซะก่อนครับค่อยไปขายให้เขาแบบนี้ถ้าไปให้เขาเขาก็เอาครับ แต่ราคาจะต่ำ กว่ามาตรฐานอย่างแน่นอนเลยครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่าน ล้างก่อนนะครับก่อนที่จะไปซื้อขายห้ามเอาสกอตไบรท์ขัดเด็ดขาดนะครับเป็นลายออกมาแล้วก็เป็นเรื่องเลยนะครับท่านเขาไม่รับนะครับแบบนั้นนะครับ มาดูขอบเฟืองครับเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับโอ้โหครับคมชัดเจ๋วมากครับขอบเฟืองเหรียญนี้ครับไม่มีการสึกหรออะไรมากมายครับแต่มีแน่นอนครับการสึกหรอแต่น้อยมากครับ รอยบุบรอยบี้นี่ มีครับ แค่จะมองไม่เห็นด้วยซ้ำครับบนตัวเล็กนิดเดียวเองครับสำหรับรอยบุบรอยบี้ครับดูสิครับขอบเฟือง นิกเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยจิวเปอร์นิกเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญ5 บาทปีพ.ศ.ไหนก็แล้วแต่ครับจะเป็นลักษณะแบบเดียวกันหมดนะครับ สวยงามประการนะครับแบบนี้ครับมาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับ นี่ครับด้านหลังครับประเทศไทยพ.ศ. 2536ครับท่าน2536นะครับ ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากเสียด้วยนะครับนี่สำหรับปี2536นี้นะครับท่านอันดับที่เท่าไหร่เอ่ยอันดับที่10ครับท่าน อันดับที่10พอดีพอดีเลยนะครับสำหรับปี2536นี้นะครับ ผมดูคู่มือไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่าซีซัวจะพูดนะครับ นี่ครับ2536นะครับ ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับเนี่ย นี่ครับวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับคมชัดเจ๋วมาครับสำหรับวัดเบญจมบพิตรครับคมชัดเจ๋วมาครับสวยงามเห็นต่อการเลยนะครับ แล้วก็ตามลงมาอีกนี้ครับดูกระเบื้องครับเนี่ยนี่ครับมันเห็นไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับเพราะว่าเหรียญนี้ไม่ได้ทำการล้างครับมันจะเห็นรอยดำปีเยอะไปหมดครับนี่ครับเห็นชัดเจนนะครับสำหรับกระเบื้องนี่ครับต้องพลิกกลับมาดูแบบนี้ครับ แล้วก็ล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2536 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตเหรอครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย 46,992,000 เหรียญนะครับท่าน 46,992,000 เหรียญนะครับท่านสำหรับปี 2536 นี้นะครับ ในระดับ UNC นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ100 บาทพอดีครับท่าน100 บาทนะครับ สำหรับ UNC นะครับ100 บาทนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละเท่าไหร่ครับ25 บาทถึง30 บาทเท่านั้นเองนะครับ